มารับแล้ว เฮ้อ ลินสินอนนำตุ้ย อ้าว บาดนี้ค่อยค่ำลงแลงมาหาตามลูกสาว บัดสิมานอนนำแม่ตุ้ย แม่รัดก็ไห้แล้วแบบนี้ เจ้า โอ้ นอนนำแม่ตุ้ย ไปสินอนนำแม่รัดซะบัดนี้ ไป มารับแล้ว ฮะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมาหาตามลูกสาว ลูกสาวหาย หายไปทางใดเด้
อัดไว้แม่สิพาน่ะ บ่ได้ไปจากโก
เอ้า กองก้นใช่อยู่นี่ ตึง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  โวโลบายบายเพิ่นน่ะมึงเนี่ย ใช่ว่าสินอนนำตุ้ยคือว่าบายบาย ไปไส สิไปไส
ปลามันน่ะมอง
จะเอามะม่วงมาเฮ็ดหยัง ค่ำยังเอามะม่วงอยู่ เมียเจ็บท้องบ่ ใส่มันแม่นเบื้องในเกิบลูก มันบ่แม่นเบื้อง มันบ่แม่นเบื้อง ใส่แม่นเบื้องก่อน อย่าพาผมไม่กาบสิครบเพิ่น คันใส่เกิบแม่นเบื้องกาบครบได้
อันมันไม่กาบ
กาบอยู่พุ่น บ้านสวนพุ่น ใส่เจ็บๆ ลูก ใส่เจ็บๆ เจ้าลงมาปะแม่ทัดบอก อู้ย ไผขายเครื่อง
แม่รัด
ลินคือบ่ขายเครื่องนำแม่รัด สินอนนำแม่ตุ้ยบ่มื้อนี้น่ะ มาสบายดีป้าลุงนะ
ไป
เสียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดี นึกว่าเสียงอันเอื้อยเตี้ย เอื้อยเตี้ยอันที่อันพระจันทร์ไปถ่ายคลิปแล้วนะ ซื้อถ่านแล้วนะ เนาะ สบายดี สวัสดีตอนแลงเด้อแจ็คเด้อ <laughs> เฮ็ดหยังอันนั้น กินเจ้า โอ้ เจ้าแลงบ่น่ะ เออ มึงกลัว มึงกลัว อย่าพาว่า พาว่ากินก่อน ทักทายป้าเลยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย ผู้เป่าอีก อ๋อ
มึงได้เต็มหน้าตานะ
อุ้ย บ่ได้อยากได้เป่าถิ่มบ่แล้ว
โดย สบายดีเด้อ
โดย ป้า ถกเหื่อยังบ่ได้เก็บ
แม่มันสิเปื้อนจะลูกแล้วแม่กับพ่อแม่
ไปซะ หาไปเอาหมากม่วงกัน ไป ไป ลินไปเอาหมากม่วง มานี่ไป
พอแล้วลูก พอแล้ว
มาฮอดก็ไปหาลักหมากม่วงมาตุ้ยเลย บ่ได้ไปสบายดีตุ้ยเลย บ่สอนอำนาจหรอก <laughs> บ่ ลินสินอนนำตุ้ยบ่ เอ้า คือว่านอนนำตุ้ยจะกินนี่ ก้อยปลาใช้ เอ้ย นิวไปหาปลาบ่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ เฮ็ดอีกอยู่ เฮ็ดอีกอยู่ เฮ็ดได้ กล้วยก้อนไหนนะ เกยเกินให้ป้าลุงเบิ่งบ่ สาวเตี้ยเอ้ย <laughs> ไปก็ว่าพี่น้อง FC ป้าลุงว่าคือเอื้อยเตี้ยแท้ว่ะ เสียงเพิ่นบ่สำบาย เสียงแหบแฮงคือเขาพี่น้องเอ้ย ไปนิว โอ้ หิ้วกระเตาะไปเอาม่วงนำพ่อแขกบ่ เจ้า สบายดี พ่อแขกอยู่พุ่นบ่ลูก ไปหาลักม่วงพ่อแขกบ่ น้ำมาไผ่ไผ่นะ น้ำยังนะ
มาเยอะ
เออ น้ำสีเสียนนะ ลงมาหาแม่ตุ้ยนี่
น้ำเป๊ปซี่
ได้น้ำสีเสียนตลอดได้เพิ่น
แม่น้ำซี่
น้ำยังซะลูก
ซี่
หือ
ซี่
น้ำสีเสียน
น้ำเสียน
โดย น้ำสีเสียน
น้ำเสียน เอาว่าไว้อยู่น้ำนะ น้ำสีเสียน
น้ำสีแจน เออ น้ำสีแจน เอามา โอ้ เอามาไว้กินตอนกลางคืนเด้อ เพิ่นมักไอกลางคืนนะพี่น้องเอ้ย แม่ให้กินยาก็บ่กิน สาวกระโปรงเหียด หิ้วกระเตาะเลาะทง มา มา แม่เอาขึ้น เฮ้ย มันเด้อ เฮ้ย เอ้า นักก้นวะ <laughs> นักก้นวะเตี้ยนี่ ไปบัดนี้ โอ้ ดินนี่ ห่านน้องวินให้เดี๋ยวนี้ ดินลงมาปะ ไม่ได้ ไม่ได้ เราหาดินอยู่ ไม่ได้ เราหาดินไปใส่เด้ นี่ว่ะ เพิ่นลงมานำอาอินเตอร์เวนผู้พี่น้องเอ้ย แม่ลงมาตามเพิ่นค่ำเนี่ย เอิ้นแขกดู เอิ้นนี่ตาดินแน่ ย่านโจรเพิ่นว่ะ โอ้ย ย่านรับเสียงโจรเนาะ อันหน้าตาว่าโจร ลูกหลานย่านจะแซวเนี่ยกว่า พุ่น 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 ไปนำนิ้วไป ไป นาบ่ไล่ดอกไป ให้กาบจัดการนะลูก ใช้กาบ เออ นิ้วกาบเจ้าพักแล้วบ่
โอ้ย กาบนะ มากิน
มากินนะ โอ้ มากินเงินไข่กาบบ่ได้ดิน
ไข่กาบยัง
มากินไข่กาบ
มากินไข่กาบ
เอิ้นแขกดู หาแขกอยู่อยู่บ่ เอิ้นแขกอยู่ แขกอยู่อยู่บ่ แขกเอ้ย เสียแล้ว
ไปได้
พ่อแขก
ไปแขก
ดินมาลักมะม่วงเด้อ
ลักแบบเพิ่นเด้อ
<laughs> ไส เบิ่งดูเราอยู่ว่าบ้านชอนน่ะ มาฮอดบ้านสวนอาอินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ชัวร์ ใช่ใช่
มะม่วง
เอาม่วงมา มาลักม่วงพ่อแขกบ่ให้บ่
แขกบ่ให้ดิน
แขกบ่ให้บ่ แขกแพงดินบ่
บ่แพงดิน
บ่แพงดิน คือมาลักม่วงแล้วซะ ตะเว็นสิตกดินแล้ว โอ้ย สาวน้อยมาลักหมากม่วงแท้ มาทางนี้ นี่มาทางนี้ลูก เอิ้นบอกเลาได้แม่ พุ่นพ่อแก่อยู่พุ่น พ่อแก่เอ้ย ลักหมากม่วงเด้
อ ลักหมากม่วงเด้อ เออ ลักโลด
ห่าน ลักโลดแล้วว่ะ ไป เอาไม้แส้
เอาไม้แส้
เอาไม้แส้ดังๆ มีคนมาลักเอาจักนิว
ไป ไป ไป
โอ้ย เสียงอะนะ เสียงแหบบ่ได้ เจ็บคอบ่ลูก กินบ่ยา ฮะ ชักจุบบ่ บ่ บ่ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว เอาไปตั้งให้พุ่นไป ไปตั้งให้พุ่นไป แม่สิต่อยหมากม่วงให้ พี่ เอาหมากใหญ่หรือหมากน้อยดิน
เชอลินเอา
เอาหมากใหญ่หรือหมากน้อย
เอาหมากน้อย
เอาหมากน้อย มันจั่งแซ่บติ นี่ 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 เอาไม้แส้นำป้าดูล่ะ เออ อะ เออ อะ อยู่ อ่ะ เจ้าสิได้บ่ อ่ะ อ่ะ
เอาตัวน้อย
เอา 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 ให้เพิ่นแม่นเองเพิ่น เอา เอา ได้อยู่บ่ ปลาดุงเอ้ย สู้ไข่มดแดงไปขนาดนี้
บ่เคยต่อยให้นะ บ่ นั่นโดด
เพิ่นสิต่อยเพิ่น ผู้ ผู้ เอา คือเก่งแท้เด้อ ฮึบ ฮึบ ไอ้บ่นี่เนาะ อึบ โอ้ มือนิ่งแท้ดินน่ะ จนถึงง่ามันน่ะ เก่งแท้เลยนี่ ให้เอื้อยนิวใส่หลีบมันให้ ใส่แข้วมันให้ เบิ่งมีหมากทางนี้ เอาหมากอ่อนๆเนาะนี่เนาะ มันจะดังกรอบกรอบเนาะ มีอยู่บ่ปลาแดกแม่ตุ้ยน่ะ
มีอยู่
เดี๋ยวขึ้นไปเอาปลาแดกนำแม่ตุ้ย เอ้า โดดถึงบ่ อู้ อู้ <laughs> เต้นดังๆ ใช่ปลาแขก เออ เดี๋ยวแม่ปลาแขก เราหายได้หลังมอง ใส่นี่ได้บ่ลูก มา ไปสิต่อยก็ได้มา ยังนี่อันนั้นเจ้าคือดุยๆๆอยู่ เป็นหยัง มันสิล้มไหมจ้ะ
บ่ มันบ่ได้ล้ม
เสาไฟเจ้าน่ะ ฮะ คือควายแท้ มันก็ติงนุยๆอยู่ มันยังคือควาย ลมก็คือบ่มี
แล้วไผสั่นมัน
ไผไปสั่นโตนะสั่นน่ะ เอา ช่างเฮ็ดแท้ มันสิล้มใส่หัวเพิ่นเด้
เอางานี้บ่
งานั้นแล้ว เนี่ยน้องก็ลุ้นอยู่ ดึง บิดกันลูก บิดกัน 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 เออ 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 ช่วยกัน ช่วยกันนิด ช่วยกันนิด เย้ ไปได้ลูก ไปได้เลย แม่ไปเก็บแล้ว ใส่กระเตาะ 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 ระวังยางมันถึกหน้าเด้อลูกเด้อ เอ้ย นี่เอาอยู่เทิงลูก บ่เอาไว้ตัวลูกมา อ้าว สามหมากได้อัน เก่ง เอาพี่ เอาพี่ มาอยู่ มาแจ้งเห็นไหม มันอยู่ห่มม่วงมันหก ไปเลยเด้อ ถือน้ำมานำ
แป๊บนึง มาทันได้แล้ว
<laughs> น้องเพิ่นถ้ารอดึงน้ำ เออ ดึงมานี่ หมุนมานี่ ฮึบ หมุน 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 ได้บ่ ได้บ่ หมุน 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 เด้ มา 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 ระวังเด้อ ค่อยๆ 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 ย่านยางมันถืกตา ค่อยๆ เอาพี่มานี่ ไว้กระตาพี่ ไว้กระตาพี่ลูก เอาเมือสู่พ่อจันกินแมลงบ่ เมือก้อยสู่พ่อจันกินบ่
หมุนมานี่
เออ หมุนมานี่ หมุนมานี่
โอ้ เอา
<laughs> เก่งแท้ เอื้อยนิวกับเอื้อยดินนี่บ่ ฮึบ ฮึบ หมุน หมุนดิน หมุน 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 เก่งแท้ นี่ใส่เมาม่วงก็ได้ ฮึบ เฮ้ย เด้ น้องก็ถ้ารอรับอยู่ เอา อย่าไป มันถึงมือลูก มันถึงมือ ไว้ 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 มาพี่ มาเช็ดมือมา มาเช็ดมือก่อน เช็ดมือก่อน อย่าเช็ดแต่ตาเด้อ เด้อ มาพี่ อันนี้ นี่ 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 มานี่ เอา จับ อ๊บ โอเค ระวังยางมันถืกเลย ไว้ ไว้กระตา ไว้กระตา ยางมันถืกตา ไว้กระตา ไว้กระตา ยางมันจะถืกมือลูก ไว้กระตาเจ้านะ มึงเนี่ยหายังหมุนไปหมด <laughs> หมุนหากระตาบ่น่ะ โอ้ย หิ้วกระตาอยู่กับหมุนหา ลืมบ่ลูก หมุนมานี่ โอเค พอได้เอานิ้วมานี่ละ เอาลายได้แล้วสิให้ ไป แขกเราให้ อุ้ย ไป เมือกินมะม่วง น้ำตุ้ย นี่ อ่ะ ได้หลายบ่ เอ้า ได้หลายอยู่บ่ ไป พอ พอ เอาให้ได้ เอาหลาย พอกินได้นี่กันพี่น้องเลย มาก้อย ก้อยใส่มะเขือกินเนาะ ปลาแดกมิ้นๆ เนาะ ได้เนาะ ใส่เนาะ อ้าว ไปสิหิวเอากระต๊อนี่ หิวเอาหน้ามาใส่ เก่งแท้อะดิ โอ้ พี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ เมือเฮือนบ่ บอกปะลุงดู เมือเฮือนบ่บัดนี้ พาปะลุงมาเอา เอาดิ ลืมไม้แส้นิว
ไม้แส้พูดแล้ว
จะไปนะ
ปะหลังน้ำ
เออ โอเค ย่านคนเอา ย่านป้าไม้แส้ไปหันคนเอา นอนดีเนาะ ย่านคนมาลักของพ่อแขกเนาะ ดอกคูณเป็นดอกเลย ใกล้สิฮอดสงกรานต์นี่แล้วนี่เนาะดินเนาะ สงกรานต์ฮดน้ำบ่ลูก ดินมาฮดน้ำไผ ดินฮดน้ำตุ้ยเนาะ เดี๋ยวเฮาน้ำตุ้ย เดี๋ยวก็เฮาน้ำแขกเนาะ ได้บ่ ได้บ่ มา แม่หิ้วมา แม่ย่านลูกเมื่อยมา แข็งแรงคือเอื้อยเตี้ยแท้ เอื้อยเตี้ยก็แบกกระสอบถ่าน เอ้า บ่เห็นว่าในคลิปลุงจันทร์นะ เลาแบกกระสอบถ่านขึ้นรถเลย
รถแม่น
แม่น แบบเอื้อยซิม แบบเอื้อยน้องดินเลย ดินก็แข็งแรงบ่ดินกะ
แข็งแรง
ดินกินนมหลายบ่
กินนมหลาย
โอ้โห ตุ้ยๆไปเลย อยู่เฮือนกับแม่บ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มีหมู่เด้ เพิ่นอยากหาหมู่ บ่ลงไปหาแม่ตุ้ยเอื้อยนิวพี้ก็แม่นไปหาอ้ายเตอร์อ้ายต้าพุ่นแหละ ค่อยค่ำลงแลง ตะเว็นตกดินเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตำโป่งป่องๆเลย เอื้อยนิวได้งัวเข้าคอกแล้วบ่ลูก ดินได้งัวเข้าคอกแล้ว เฮ้ย งัวไล่ตูดเด้อ <laughs> สาวอ้อนเอ้ย แล่นกระตุยกระตุย เอ้า นั่นน่ะ เจอด่านแล้ว เจอด่านแล้ว โอ้ย เสียงเพิ่น เจอหยัง เจอหยัง บอกไม่ได้อยู่ ไป ไป เบิ่งมันสิได้กันนิวไป เบิ่งเด้อ มันสิได้กันนิว เบิ่งเด้อ แล่นไปนำนิวผู้ไป เอ้ย กอดขาอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ใช่ ไปย่างนำนิวผู้ เจอด่าน เจอเสี่ยวเพิ่น ย่านเด้ ย่านไอ้นิวหยอกอะ บ่เป็นหยังดอก มันแล่นบ่ทันดินดอก ไป แล่นบ่ทันดินดอก ไป
มันแล่นบ่ทันดินดอก
เป็นมันนั่นผู้เมียมันพักพุ่น พักไข่กับป้าพุ่น ปะ ได้ยินแต่เสียงฮ้องออกๆอยู่
เอาขึ้นมา
อุ้มมานะ อุ้มความนะ อุ้มความ คนอ้วนเฮ้ย เอ้ย นี่อุ้มจนแพ้ เออ ไปปะมันบ่ลูก ปะกาบบ่ ขอปลาแดกตุ้ยนะ มันตุ้ยแล้วดิน ฮอดแล้ว เอ้ย นี่ไปหาปลาใช่นิว
หาปลาอยู่น้ำมันสิ
เออ
ได้หลายครับ
ได้หลายบ่ ปลาเพิ่นดูดหนองบ่
ปลาค่อใหญ่
แขกมาพี้เดี๋ยวดิน พอจังสะม้อยอยู่บ้านสวนบ่ ดินแหละกินหวาน ดินเสียงจนบ่มี ยินว่าพ่อแขกบอกบ่ให้กินหวานนะเด้อ แจ็คอาบน้ำแล้วบ่แจ็คเอ้ย กินอยู่นี่บ่ เอามากินเฮือนนะการ
กินอยู่นี่แหละ
น้องมอง
เด้น่ะแจ่วผง
มีแจ่วบ่
เอาแจ่วผงคืนนี่นะ
เออ เอามานี่ เอามานี่
เขียวแน่นะ
นี่นะ มันเป็นถุงอันนี้เลย
เอ้ย เขาแป้งมา อ่า นี่ล่ะ อ่ะ ผาจูจะ
อ่ะ แจ็คเอ้ย อาบน้ำแล้วบ่แจ็คเอ้ย
เลย
แจ็คเอ้ย
โอ้ย
อุ้ย ปุ้ย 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 ลิ้น
แน่นอนหน่อย
ลิ้น นี่ลิ้นมันเย็นเลย ลิ้น ลิ้น ลิ้น
ไข่พวกเอาน้ำมันมีสมอ
กินบ่ เดี๋ยวป้าไปปะเดี๋ยวเลย ฮ้อนเนาะวิน
ฮ้อน เปิดพัดลม ฮ้อน เปิดพัดลมไม่ทันเลย เบอร์ 2
ฮ้อนเด้ เดี๋ยวป้าไป เออ เปิดพัดลม โอ้ย
โอเค โอเค
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เบอร์ 2
เดี๋ยว
อีก ยับขึ้นอีก ยับตัวเทิงน่ะ ยับขึ้นอีก โมเมนต์ ยับมันตุ้มมาลูก
<laughs> เนี่ยมันกดไปพี่ ไม่มีนาน
หาเบิ่ง
มีเด้
ไม่เห็นเลย
หาเบิ่งแค่นั้นแหละ โอ้ น้ำบัวมันเย็นคักเลยอะ
นี่ว่ามากินไหม
นี่คือ
ดูเด้อ ไอให้ดูเหรอ
ใส่น้ำมะนาวให้กินได้ล่ะ เอามาอีกบ่
ไปนั่นน่ะป้า เนี่ยน้ำเพิ่น บ่กินบ่ อ่ะ แล้วเอามือก้อยกินมาได้อีกเลย
แม่นแล้ว เอาแม่ตุ้ยยังก้อยกินกับข้าว
ปลาแดกตุ้ยแล้วมีบ่ปลาแดกตุ้ย ปาดเนี่ย ปาด
บอกว่า
ปลาแดกตุ้ยนา นาป้า นาป้า อันบ่ ตัวพา
บัดเมื่อเพิ่นสิเอา อันนี้กินดีก่อน เอ้ยดิ น่า น่า เด้ เด้ ช่างเด้ อันนี้ ไอ้แจ็คเอ้ย ดิ น้องกินไปดิ
ปุ้ยว่าไง
อุ้ย เป็นปุ้ย น้องทาแป้งงามๆ มาพี่ปุ้ย อันนั้นที่เสียนลูกเนี่ย
ปุ้ยอยู่ไง
มาเด้อ มาเด้อ เอิ้นปลาดุกมากินมะม่วงน้ำดิน น้ำนิ้วเด้อ
แม่ยังใส่เสื้อน้อยอยู่นะพี่เนาะ
เสียได้เกิดดิ บาดมือเลยนิ้ว บาดมือเลยลูก
บาดบ่ได้ครับ
ไฟไหม้ปิ้งปลาแม่ตุ้ย แม่ตุ้ยปิ้งปลาไว้ เดี๋ยวไปอาบน้ำเฉย ไฟไหม้ปิ้งปลา ไฟไหม้ปิ้งปลามาเด้อ
สบายเข่าเด้อลินเด้อ
บายเข่าบ่ดิน พอดีกลางคาคอปลานั่นซะ ได้บ่นี่เว้ย แจ่วผง
บ่เป็นบา
ไปแดกตุ้ยได้จังแบกน้ำตุ้ย ปาดเอาเป็นบ่ มาปาด ปาดให้มา
เลขสมมุติ
สมบ่ ส้ม พี่น้องเลย มาเด้อ มะม่วงซ้ำคำเนาะ วินเด้อ กินมะม่วงเด้อ ใช้แป้งให้น้องบ่ดุ อ้า มันก็หอมแล้วอันนี้ เนี่ยน้องได้เหอะโจกเดี๋ยวนี้ มันได้จะได้ก็คอเอือมอีกแล้ว
แม่ยังใส่ได้เกิดอยู่
แต่เกิดอยู่คนหล่อแท้นี่ อ้ายคนหล่อ
สบายดีเนาะ
สวัสดี สวัสดีครับผม เฮ็ดผมแบงแท้
เอ้า ทาหัว
เฮ็ดผมแบง <laughs> เฮ็ดผมแบงแท้นะแจ็คว่า แจ็คเอ้ย เอ้า ควันทวนโดดนี่เอ้ยกะ พออยากทาแป้งน้องอีกไหม เอาไหม
มา มา ทาให้มา
ถอกใส่มือเพิ่นหั่น คนทันได้อาบน้ำก็อยากทาแป้ง อ่ะ ใส่สองเบื้อง ใส่สองเบื้อง ใส่แก้มลูก ใส่แก้มมานี่
เบิ่งหามันก่อน เลขอีกก็
โอ้ย มืดเดี๋ยวมื้อนี้เชื่อไปกินมะม่วงนะเมื่อปะปะ
มืดได้หาเนาะ
มืดเดี๋ยวลงมารับเพิ่นสินอนนำตุ้ยบ่
โดย
บ่ ลงมาตามหาลูกสาวมานอนนำตุ้ย
บองนี่ปะ
พริกอยู่หั่นน่ะ ปลาคอนทวนอยู่
เอาบ่ปลา
ไปสะไปลาป้าลุงเลยเด้อ พาเอ้ยลินเมือปะเลยเด้อ สบายดีนะลูก
สบายดี
บ๊ายบาย เอ้ย บ๊ายบาย ยิ้มเป้ย มากิน มากินมะม่วงนะป้า มากินมะม่วงนะป้าไปนะ โดย ไปแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย เอ้ยนิวก็เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ สบายดี โดย